จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์ก็ฉันมีค่าไม่ถึงยี่สิบจะให้พี่ชิดใจเธอไม่รู้ต้องทำอย่างไร อยู่ข้างเธอ นะ กระดาษเช็ดความรัก ได้ใกล้ชิดเมื่อเธอเปื้อนเปลือะถึงจะทิ้งก็ใช้ฉันเธอก็แค่ทิชชู่ที่สู้กับคนเจ้าชู้อย่างเธอ อยู่ข้างเอวนะ
และเพื่อนๆคิดว่าเสียงกีตาร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย และอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆและคลิปใหม่ๆครับ